นี่คือแหล่งขุมพลังงานที่เรียกว่า
นี่คือขุมพลังงานที่เรียกว่าอ่าถังลมนะครับ อันนี้อาจจะยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับผมเหลือแผ่นอะคริลิกแล้วก็จัดไฟนิดหน่อยนะฮะ ก็อยู่ในระหว่างการตัดสินใจครับผมว่าจะเลือกไฟสีอะไรดีนะฮะ อ่าที่เล็งๆไว้อยากเป็น อยากได้สี สีน้ำเงินนะอยากได้สีน้ำเงินคือเป็นสีมาตรฐาน ที่เรียกว่าอ่าสีมาตรฐานที่ ปิดบังจุดตำหนิอะไรได้ นะครับผม แต่จริงๆก็อยากได้สีเขียวเขียวแก่ นะครับ อาจจะมีสักสองสี <laughs> ครับผม เนี่ยนี่คือสิ่งที่เรารักครับผมไม่ว่ากันครับผมใครรักก็ว่ากันไปครับผมใครรักใครชอบแบบไหนว่ากันไปครับผม นี่คือสิ่งที่เรารักนี่คือสิ่งที่เราเป็นครับผม